สวัสดีค่ะ พบกับเรามะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราปิดร้านฝนตกพรำๆเราจะพาไปเที่ยวนะคะ
ปิดทางฝนตก
<laughs> เพราะฝนตกด้วย เราก็เลยหยุดวันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดกางเต็นท์เปิดใหม่ของปราจีนบุรีนะคะ อยู่แถวแถวเนินหอมเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางไปดูกันเลย เราก็จะมาเข้าตรง ป้ายขอนขว้างนี่นะคะ เราจะไปดูกันเลย ตรงนี้จะเป็นที่มีลานกางเต็นท์เปิดใหม่ มี ห้องน้ำ มีเต็นท์ให้เช่า แล้วก็มีรถลากให้เรานอนในรถได้ด้วย เขาว่าบรรยากาศสวยดี เราไปชมกันเลยนะคะ
ไม่สดชื่นเลยอะ
ไกลๆเราก็จะมองเห็นหมอกบนเขาใหญ่นะคะ มองเห็นหมอกไกลๆ
เข้าตรง ขอนกว้างครับ ของเนินหอมครับ เส้นในที่ตัด จะตัดไปที่
เขาใหญ่
ทางเข้าเขาใหญ่อะครับ เส้นในที่เข้าทางเนิน ขอนกว้างครับ
ห้วยเกษียณ
ใช่ครับ เข้าตรงน้ำตกห้วยเกษียณนะครับ
ก่อน เลยไปนิดนึง เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศข้างทางกันนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังโรยริน เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะลงรถไป ถ่ายได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็เดี๋ยวเราถ่าย มุมกว้างๆให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเข้าได้สองทาง จะมาเข้าตรง ทางเข้าขอนขว้างผ่าน วัดห้วยเกษียณไปก็ได้ หรือจะเข้าจากเลยวงเวียน มาหน่อยนึงก็ได้ หรือจะเข้ามาจากทางเขาใหญ่ทางนู้นก็ได้ เข้าได้สามทาง ไม่ใช่สอง สามทาง เดี๋ยวดูกันว่าเข้าทางไหนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ใหม่อีกที่หนึ่ง ติดเขาใหญ่ โอ้ยเห็นเขาอะไร วันนี้เรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมองกล้องหน่อยนักท่องเที่ยว ไม่เอาไงเรามองกล้องหน่อยนักท่องเที่ยว หน้าหัวโคกเลยเป็นไง ตอนนี้ก็ฝนตก บรรยากาศหมอกลง ครึ้ม ตรงนี้ก็สองข้างทางเขาก็จะเป็น ขายต้นไม้ ขายพวกต้นโมกต้นไม้ไม้ล้อมเนาะ วันนี้เราไม่ได้มาค้าง ไม่ได้มาทำกินไม่ได้มาอะไรเราแค่มา survey ดูแล้วเดี๋ยวเราก็กลับ เห็นว่าที่นี่เขามี Wi-Fi มีน้ำมีไฟ ให้ใช้ด้วยแล้วก็มีเพลง
กิน กินยังยันว่างเลย
บรรเลงให้ฟังแล้วก็เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้สายยันหว่างนะคะที่นี่ แต่เราก็ยังไม่เคยไปเราก็กำลังจะไปกัน เราไป ดูตอนทางเข้าเลยนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ บอกว่า เลี้ยวขวาไปเลย
นี่ครับจะเป็นสามแยกนะครับ
ค่ะ เราเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาจาก ขอนกว้างก็ประมาณสัก5 โลใช่ไหม
อาจจะถึงอยู่
เข้ามาประมาณสัก5 โลไม่น่าถึงประมาณ4-5 โลครับ จะมาเจอสามแยก แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาครับ
เดี๋ยวเข้ามา
โอ้ไม่น่าเชื่อข้างในมีสวนงี้เนาะ
มีสิข้างในมีสวน
เออ
แต่อันนี้เขายังไม่เปิดให้เป็นทางการนะคะ เขาก็ยังไม่เปิดเป็นทางการดีเท่าไหร่ เดี๋ยว เราตัดไปตรงทางเข้าเลย กระไอฝนตกกำลังลอยขึ้น
ก็ไอ
เขาเรียกอะไรล่ะ
หมอก
หมอกเหรอ
ก็ไอฝนไอเนี่ย
ใครไม่รู้ล่ะมันก็เหมือนกันปะ ลอยขึ้น ไอชม ทาทิวทัศน์ยาวๆไปเลย นี่หน้าฝนก็จะเคี้ยวชอุ่ม
นี่โอ้โหตอนนั้นเราจอดเนี่ยนี่ สวยงามมาก ไอมันขึ้นนะ
นี่เรามาถึงแล้วนะคะ เข้ามาประมาณ500 เมตรก็เจอแล้ว นี่ แล้วก็
ยังไม่เปิดให้เป็นทางการครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวมา
ใช่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
โอ้
เนาะ เดี๋ยวเราพาวนดูดีกว่า เพราะดูแล้วฝนตก ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เกิดใหม่ของปราจีน จุดของเนินหอมเนาะ สวยมากเลย
เอาวิวนี้
นี่ค่ะ เห็นไหม จุดกางเต็นท์ นี่ อันนี้เขากำลังทำอยู่
ติดกับเขาใหญ่เลยครับ
ติดกับตีนเขาใหญ่เลยจ้ะ
ก็จะมีทั้งเป็นเต็นท์ เป็นรถบ้าน เนี่ยครับ
มีอ่างน้ำด้วย มีให้พายเรือด้วยนะคะ
มีห้องน้ำครบครับ
ใช่ ตรงนี้น่าจะเป็น่
เนี ยขึ้นไปถ่ายบนนี้ได้
โซนกาแฟ
อ๋อโซฟาแฟมุม
โซนกาแฟมุมอาหารนะคะ แต่ฝนตก เหมาะ ก็ดูเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจดี เขียวชอุ่มดี
ห้องน้ำก็มีรู้สึกว่ามี2จุดนะครับ 2-3 จุดเลยครับ
เขียว โดยรอบ นี่จะเป็นจุดห้องน้ำ โน่นโน่นโน่นตรงโน้นจะเป็นรถที่ว่ารถพ่วงไว้จอดนอนได้อะ
ต้องถามเปิดเมื่อไหร่
เขาเปิดแต่ยังเปิดไม่เป็นทางการ ตรงโน้นก็จะเป็นรถ เห็นไวๆเป็นรถให้เรานอนในรถนั้นได้
นี่ครับห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำทำใหม่ แล้วข้างหน้าก็จะมีเป็นพวก ห้องพักพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร E อะไรชื่ออะไร ESC เหรอ
E S D E S C
ESC ESC ไม่ใช่เหรอ
C เออ
ต้องถ้าถ่ายรูปตรงนู้นจะสวย แต่นี่ฝนตกเราลงไปไม่ได้ ก็มีรถมากางเต็นท์นั่นน่ะ คันหนึ่งแหละ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เหมือนเขามาจอดโชว์มากกว่า แต่เต็นท์เขามีให้
เขามีเต็นท์มีพื้นที่กว้างเยอะดิ
พื้นที่กว้าง
โอ้ยยังไม่แตกเขาปลูก กอกอกอ
นู้นเป็นป่า
เพิ่งจะเริ่มแตก
ตรงนู้นจะเป็นสระพายเรือได้ เป็นเต็นท์ สวยแต่ฝนตก
โอ้เอากลางนั่นเป็นคลองเหรอ
เป็น
เป็น
เป็นสระ
เป็นสระ
สระน้ำพายเรือได้ แล้วตรงนู้นนะที่เห็นเป็นดำๆเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะเป็นห้องพัก
อ๋อห้องพัก
ใช่ แต่วันนี้ฝนตกเราลงไปไม่ได้
โอ้จะบินโดรนไม่โคตรสวยเลย
เดี๋ยว เราให้ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกแล้ว เดี๋ยวเรามาให้ชมบรรยากาศใหม่เนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จุดกางเต็นท์ใหม่ เนินหอมซับฟาน ติดเขาใหญ่นะคะ ฝากไว้ด้วย